สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการความจริงวันนี้ประจำวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2551 มาพบกัน ตามโอกาส อันเหมาะสมนะครับ เรื่องของความจริงวันนี้สัญจรครั้งที่สองที่เราจัดกันที่สนามกีฬาหัวหมาก ก็ยังเป็นเรื่องที่ ใช้ภาษาสมัยใหม่หน่อย เขาบอกว่า Talk of the Town แปลว่ายังพูดจากันอยู่ เป็นอันมากในร้านน้ำชากาแฟวงสนทนาปราศัยอะไรต่างๆแต่ว่าปัญหามันแปลกตรงที่ว่า ทั้งๆที่รายการความจริงวันนี้ของเราเนี่ยเรามีเป้าหมายชัดเจนประกาศล่วงหน้าให้ทราบว่าการชุมนุมครั้งที่สอง ของคนใส่เสื้อแดงนั้นก็มีเป้าหมายต้านรัฐประหาร และพิทักษ์ประชาธิปไตย นั่นคือเข็มหลัก การพูดจาปราศัยของผู้คนที่ไปพูดกันในวันนั้น ก็ยึดหลักนี้ แล้วก็ ดูเหมือนจะสมความมุ่งหมายทุกประการและทุกคน แต่ถ้าว่าหัวข้อที่นำมาพูดกัน จนเรียกว่า Talk of the Town ไม่ใช่เรื่องนั้น มันกลับกลายเป็นเรื่องของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งก็เป็น รายการที่แทรกเข้ามาหรือเสียบเข้ามาอย่างกระทันหันมากกว่า เพราะว่าเรา นัดหมายจัดงานกันก่อน แล้วก็ได้มีการติดต่อพูดจากัน แล้วก็ผมก็ตัดสินใจว่า ท่านก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นคนไทยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะสื่อสาร เราก็เลยคิดว่าโอกาสที่จะได้สื่อสาร กับพี่น้องประชาชนก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะแปลกอะไร ดังนั้นก็เลยมีรายการนี้แทรกเข้ามา แต่ปรากฏว่ารายการที่แทรกเข้ามากลับกลายเป็นรายการที่ฮิตกว่ารายการที่เราเตรียมไว้ครับคุณจตุพร เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ยืดยาวเป็นเหตุให้คุณจตุพรจะต้องออกมาให้สัมภาษณ์อะไรต่อมีอะไร หลายเรื่องหลายประเด็น
ครับ
ก็ลองเล่าสู่กันฟังดูซิว่าได้แก้ ข้อกล่าวหาใครต่อใครไปยังไงแล้วประเดี๋ยวผมจะเสริมให้ฟังบ้างบางประการเพราะว่าผมก็มีส่วนจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่พอสมควรทีเดียว
คือก่อนอื่นนะครับตอนนี้คือพี่น้องประชาชนที่เราได้แจ้งก่อนล่วงหน้าว่า พี่น้องประชาชนที่มีความสามารถในการถ่ายรูปนะครับว่าเราจะประกวดนะครับภาพถ่ายในงานซึ่งก็มีคนไปถ่ายจำนวนมากนะครับในเว็บไซต์เนี่ยนะครับเป็นพันๆเป็นหมื่นๆภาพก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณวีระลองบอกกติกานะครับ
คือใครถ่ายภาพการชุมนุมของผู้คนวันนั้นออกมาได้มุมได้ภาพได้สวยงามที่สุดครบองค์ประกอบที่สุด
ครับ
เอาเรียกว่าดีที่สุด เราก็จะให้รางวัลที่หนึ่ง ซึ่งก็เป็นเงินสดนะครับ 50,000 บาท
รางวัลที่สองครับ
รางวัลที่สองก็เมื่อได้คะแนนลดหลั่นกันลงมาแล้วถึงเป็นลำดับที่สองนี่ก็จะให้ 30,000 บาท นะครับเป็นรางวัลที่สอง
รางวัลที่สามครับ
ส่วนรางวัลที่สามซึ่งเป็นรางวัลสุดท้ายไม่มีรางวัลชมเชยนะ รางวัลสุดท้ายนี่ก็เราก็จะ จ่าย 20,000 บาท
ครับ
รวมความว่า 50,000 30,000 และ 20,000
เพราะมีตังค์อยู่เท่านั้นครับ
กรรมการ ก็ที่เห็นหน้ากันนี่แหละครับเห็นหน้ากันซึ่งมันตัดสินไม่ยากอะไรหรอกครับเพราะว่า เสร็จแล้วก็จะมาเปิดเผยกันแต่ผมกลัวอย่างเดียวเท่านั้นนะว่าท่านส่งมาแล้วปัญหามันจะอยู่ที่ว่า มุมกล้องอาจจะเป็นมุมเดียวกันภาพสวยงามอาจจะเป็นความสวยงามเดียวกัน
ครับ
ซึ่งเราตรงนี้เราทำลำบากมาก
ครับ
นะเพราะว่า เดี๋ยวนี้คนมีกล้องกันมากมายทุกคนอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเวลาจะให้เขาส่งมาที่นี่หรือส่งไปที่บริษัทครับ
ต้องส่งไปที่บริษัทเห็นจะดีกว่า
ครับ
แต่ว่าถ้าจะส่งไปบริษัทเนี่ยต้องวานคุณก่อแก้วช่วยบอกว่าบริษัทเราอยู่ที่ไหนเพราะผมไม่รู้ว่าบริษัทผมอยู่ที่ไหน
คือถ้า พี่น้องที่อยู่กรุงเทพนะครับสามารถส่ง รูปถ่ายเข้ามาประกวดที่
ขนาดมันต้องบอกเขาด้วยสิ
คืออย่างนี้ครับผมได้มีการหารือ
ใช่ขนาดรูปเนี่ย
อย่างนี้ครับก็คือว่าเรามีการพูดคุยกันเหมือนกันเอาผู้ชำนาญการมาก็เลยใช้วิธีว่าไม่จำกัดขนาด ก็คือไม่ความว่าเอาความสวยงามเป็นหลักแล้วก็ท่านก็เลือกภาพนะครับใส่กรอบมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับดิสประกอบ
อ๋อ ต
นะครั้บ
องใส่กรอบด้วยนะ
ครับใส่กรอบเพราะว่า
อย่างนั้นเดียวเลย
อย่างนี้ครับก็คือว่าภาพที่ได้รับการตัดสินได้รับรางวัลหรือภาพไม่ได้รับรางวัลเนี่ยนะครับ เราก็จะเอามาทำหนึ่งก็คือฉากหลังไม่ว่าจะเป็นรายการที่นี่หรือจะเป็นรายการที่เพื่อนพ้องน้องพี่
ครับ
และก็ปฏิทิน รวมกระทั่งสมุดภาพ นะครับซึ่งหลายคนอยากจะได้ภาพบรรยากาศไม่ว่าที่ราชมังคลาหรือแม้กระทั่งที่เมืองทอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการระดมกันผมเห็นภาพในเว็บไซต์จำนวนมากเนี่ยนะครับถ้าได้ถูกนำมาใส่กรอบให้สวยงามเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเราไม่จำกัดขนาดแต่เอาภาพที่มีความสมบูรณ์ที่สุดเพราะขนาดสามารถขยายใหญ่เล็กได้ตามสภาพกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าใส่กรอบให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็จะแต่ง
แต่ว่าไม่ต้องเน้นกรอบราคาแพงนะครับ
เราไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นครับ
คือพี่น้องที่
ขอ ให้เป็นทองก็เป็นว่าใช้ได้
เอาว่าเราไม่ได้ตัดสินที่กรอบ
ครับ
ว่ามันเป็นทองหรือมันเป็นเพชร
ครับ
เราตัดสินที่ภาพ
ครับ
นะ
พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพนะครับสามารถส่งภาพถ่ายที่จะส่งเข้าประกวดนะครับได้มาที่
ครับ
Imperial ลาดพร้าวนะครับชั้น 6 นะฮะ ที่สถานี PTV นะครับหรือบริษัทเพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าคนที่ยังไม่เคยมาครับสังเกตดูตรงหน้าสถานีจะมีร้านกาแฟชื่อสภากาแฟนะครับ ส่วนถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมาส่งด้วยตัวเองได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะขึ้นที่อยู่ของบริษัทให้นะครับเพราะวันนี้จำไม่ได้
คือปรากฏการณ์ที่เป็นควันหลงก็คือว่า
ก็นี่แหละ
นับตั้งแต่วันเสาร์มาเนี่ยนะครับ
ครับ
วันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์ แม้กระทั่งวันนี้ก็ตามประชาชนยังไปซื้อเสื้อแดงเป็นจำนวนมากอยู่เหมือนเดิม
ก็
ก็เป็นบรรยากาศที่เป็นผลต่อเนื่องกันมาจนถึงเดี๋ยวนี้
ครับ เห็น มีคนโทรมาถามผมเรื่องซีดีเยอะมากเลยครับถามว่าซีดีวันที่
อ๋อครับ
1เนี่ยออกมาหรือยังอยากจะได้เพราะอยากไปเพื่อนดูอยากไปแจกคนนู้นคนนี้
อย่างนี้ คือความที่ว่ามีการพยายามขัดขวางซึ่งความจริงเนี่ยนะครับเราไม่สามารถออกอากาศฉบับเต็มได้อยู่แล้ว
นะครับ ครับ
ก็เลยวันนี้ก็เลยคุยกันนะครับหลายฝ่ายก็คุยกันว่า จะเป็นการบันทึกนะครับทั้งสองเหตุการณ์ไม่ว่าที่ทันเดอร์โดมจนกระทั่งถึงราชมังคลา
ฮะ
จะเผยแพร่ไปนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับตามแผงเทปตามร้านหนังสือไปทั่วเลยทีนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นขอพี่น้องประชาชนอดใจรออยู่นิดนะครับนะฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเมื่อประกวดภาพกันเสร็จแล้วก็คุณจตุพรบอกว่าเราจะทำปฏิทิน
ครับ
ก็เลยเตือนพี่น้องล่วงหน้าซะเลยนะครับปีนี้ปฏิทินปีใหม่เนี่ย ท่านจะซื้อของใครก็ไม่เป็นไรหรอกครับซื้อไปแต่ว่าเผื่อใจไว้นิดนึงว่าถ้าปฏิทินของ
ครับ
ความจริงวันนี้ออกมาแล้วมันแดงอร่ามสวยงามจริงๆเนี่ยบางทีก็อาจจะต้อง เตรียมตัวเหมือนกันนะครับที่จะซื้อปฏิทินของเรา
คุณวิระทราบไหมครับคุณบัวแก้วเว็บไซต์นะครับวันนั้นมีเว็บToday Fact แล้วก็เว็บไซต์ PTV เนี่ย
ครับ
เฉพาะเว็บไซต์ PTV มีคนเข้าไปดูการถ่ายทอดเนี่ยเท่าไหร่ต้องเท่า
ไม่ทราบครับ
300,000 ราย
300,000 ไร่
300,000 รายเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
โอ้โห
20,000 นะครับ
โอ้โห อยู่ในความสนใจมากนะครับ
ครับนี่ไม่นับเว็บไซต์อื่นๆนะฮะ Today Fact แล้วก็เว็บไซต์อื่นเต็มไปหมดที่วันนั้นที่ถ่ายกันไป
ครับ
แต่ผมสนใจเรื่องปฏิทินเนี่ยคุณวิระบอกว่าสิ้นปีนี้จะออกปฏิทินเนี่ยเฮ้ยผมกังเกรงว่าน้องอ้ำจะออกปฏิทินของยี่ห้ออื่นเนี่ยเดี๋ยวน้องอ้ำตกกระป๋องขึ้นมาทำไงคุณวิระเนี่ย
เพราะน้องอ้ำคือใครผมก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ทราบ เอาอย่างนี้ไง
ปัญหามันอยู่ดังอย่างนี้
อย่างนี้แล้วกันครับ ก็คือว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็คือเรากำลังพูดคุยเตรียมการกันอยู่ที่จะจัดสัญจรต่างจังหวัด
ครับ
นะครับก็พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดก็เสนอพื้นที่เข้าประกวดในพื้นที่หารือเช่นสนาม700ปีของเชียงใหม่ หรือจังหวัดขอนแก่นอุดรธานีนะครับและก็จังหวัดอื่นๆภาคกลางเช่นอยุธยาหรือจังหวัดอื่นๆก็เสนอเข้ามากันอยู่แต่ว่า
ภูเก็ตก็เรียกร้องเหมือนกันนะเขาบอกเขารอต้อนรับอยู่
ครับ ครับก็คือหมายความว่าจังหวัดไหนไปได้ทั้งนั้นนะฮะ
คือผมว่างี้คือจังหวัดไหนก็ไปได้ทั้งนั้นไม่เป็นปัญหา แต่ว่าถ้าเราจะพิจารณาเรื่องภูมิอากาศ เพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่างานที่มีความประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรในวันที่1ที่เราจัดเนี่ย เพราะว่าฝนไม่ตก
ถูกต้อง
ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะไปในที่ใหม่เนี่ยคงจะต้องคำนวณถึงภูมิอากาศ คือต้องดูว่า ปลอดภัยจากฝนแน่ๆอันนั้นเราก็น่าสนใจ
ครับ
จะถามคุณว่านี่